ก็ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ก็คืออัดคลิปเตรียมของให้วันเกิดพี่บอลอุปกรณ์ก็จะมีซื้อมาจาก DIY น้องกระดาษ A4 มันจะมีบางอย่างในหัวที่คิดไว้เว้ยมันเป็นอะไรที่มีค่าสุดๆปีที่แล้วอ่ะเราซื้อของขวัญให้นางไปน้ำหอมชาแนลดอกไม้เงินสดเงินเค้กเสื้อแจ็คสันแวงกับรูปตุ๊กตาปีนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะให้อะไรที่มันเรียบๆเอาง่ายๆคำตอบของคลิปนี้ก็คือไม่มีอะไรให้เลยหรอก เดี๋ยวจะเอากระดาษอะมาเขียนคำที่คิดไว้ในหัวแต่ถ่ายทอดออกมาเป็นฟอนต์แล้วเราก็จะแบบปึ๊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 บนึกออกปะ หลังจากนี้เราก็จะเป็น feel แบบเอาริบบิ้นอะมาแบบ ให้มันเป็นของขวัญที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือเราเองอะเขาจะชอบของขวัญชิ้นนี้เพราะว่าเอาดีๆต้องชอบแหละไม่งั้นก็คบกันไม่นานขนาดนี้แล้วเขาไม่เคยบอกเลิกฉันเลยสักครั้งเอ้ยหรือว่าเขาจะบอกเลิกเรารอบนี้ปะเฮ้ยอย่าบ้ามึงอย่าคิดไปมันไม่ใช่นี่ค่ะคำแรกก็จะเป็นคำว่าฉัน อ่ะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนเซอร์ไพรส์เลยจ้า อุ้ยจะรอดไหมเนี่ยยืนรอนานแล้วเนี่ยตื่นเต้นยังไม่มาเลยเมื่อยอ่ะขยับตัวไม่ได้อ่ะ
A few moments later.
ว่าแล้วน้องการ์ตูนผิดปกติ
ดึบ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 
คืออะไรครับคือไง
นี่
อะไรจงอ่านทินเนอร์
ตาม inner
ฉันรักเธอแม่งเพลงกูปะเนี่ย มาก จริงโอ้ชัดละจริงต่อไปนะ นะ
อย่าเพิ่งรู้ล่วงหน้าดิ
โอเคจ้า โล่ง
ล่วงนี้ต้องอ่านด้วยเหรอ
โล่งก็โล่งไงเผื่อคนเขาไม่เห็นเค้กเฮ้ยอันนี้มุกนี้เคยใช้ไปแล้วนะให้เดินมาเป่าใช่ไหม
ไม่ได้ให้เป่าให้เฉยๆไม่ได้ให้เป่าให้เฉยๆ
อ๋อเหรออันนี้ให้ อ๋อเหรออันนี้ให้ HBD Happy Birthday หน้าขาก
ไม่ได้ใส่ไม้เอก
ที่รักดีใจโอ้ยเปิดกระดาษเนี่ยที่เราอยู่ด้วยกัน
คำต่อไปคำว่าอะไร
อยู่ด้วยกันมา ทุกปี กำลังออกมาแล้วไงมาทุกปีไง
<laughs> ผิด อ๋อเสริม
ปีนี้ขอให้เธอเป็นคนที่ดีมากขึ้นนะเรื่องดีร้ายต่างเราจะปรับไปด้วยกันนะ
อ่านเหมือนแบบไม่อยากอ่านแล้วอะแบบ
พรุ่งนี้เสร็จไหมเนี่ย
เซฟเดี๋ยวเสร็จวันนี้แหละ
ปีนี้คำอวยพรมีไม่มากส่วนของขวัญไม่มีเลย
ถูกต้อง
<laughs> เป๊ะป่ะเป๊ะไม่มีสิ่งของให้ชัดแล้วล่ะแต่ เธอจะมีเขาอยู่ตรงนี้
แน่
เป็นของขวัญจากคนคนนี้
ไม่ซึ้งเลยเหรอ
มีของมาซึ้งด้วยเหรอ
ไม่ซึ้งหรือเปล่า
ของมาซึ้งมันร้อนนะ มอบให้เธอนะรักเธอนะคะอูดอ
เยู้ เดี๋ยวแป๊บนึง เอากรรไกรมาให้
ทำไมอ่ะแทง
ตัดริบบิ้น
ไม่ได้แทงมันปะ
โอ้ยตัดริบบิ้นสีแดงไม่ใช่ตัดเสื้อเดี๋ยวโป๊
โอเค ตัดหนึ่งนะ ให้ตายซะจะได้หลุดพ้นสักที ไม่มีของขวัญจริงเหรอ
ก็นี่ไงเค้กอะ
โอเค
เนี่ย
ได้พอแล้วมันไม่ต้องมีอะไรให้ใช่ไหมล่ะ
เธอใส่กรอบได้เลยไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นแบบ
ปีแล้วดึงเป็นเงินแบบเพียบเลยนะเงินแบบ
ก็เธอไม่ใช้อะ
อยู่ที่ยาย
ก็ให้เงินไปเธอไม่ใช้เลยเงินเป็น
เดี๋ยวไปทวงมาอย่าไปทวงมาแต่ยังมีอีกป่ะมีเซอร์ไพรส์อีกใช่ไหมเผื่อมีอีกไหม
ฮะ ไม่มีรอบที่แล้ว3รอบติดรอบนี้รอบเดียว
อย่า
เงินทองของอาการนี่ไงเขาให้ตัวเขาไง
ไปห้องน้ำโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มากครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ
เก็บตกส่งท้ายนะคะเอาเค้กให้ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเค้กจริงมาให้แล้วสุขสันต์วันเกิดนะคะ
ครับขอบคุณมาก
อย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อนะไม่ดื้อไม่โต เยี่ยม
ไปสักที Happy birthday to you
Yes, and you
ขอบคุณครับ
are all that I need.
มาดิ
วันนี้ให้กี่คะแนน
ให้12ครับ
12เต็มเท่าไหร่
เต็ม11ครับ
ทำไม12เต็ม11
เกินมาตั้ง1คะแนนนะ
เฮ้ยจริงเหรอ ขอบคุณครับขอรางวัล ถุยมาเลย รออยู่ ขอรางวัลหน่อย
ไอ้ขี้แฉ